ก็สามารถปรับขนาดได้นะครับอ่าท็อปจะลองใส่ให้ดูนะครับอ่าใส่แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยรอบข้างนะครับ นอกจากเสียงตัวเอง สวัสดีครับผมท็อปนะครับจาก Sentel วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฉะเชิงเทราวันนี้ท็อปจะมารีวิวตัว Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark สี่ นะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าตัว body ของเจ้าหูฟังนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ left ซ้าย right ขวามาให้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ ทั้งสองข้าง ก็สามารถปรับขนาดได้สำหรับคนที่หัวใหญ่นิดนึงก็สามารถปรับขนาดได้นะครับ เพื่อให้เข้ากับสรีระของเรานะครับสำหรับด้านขวานะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเป็นที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับอ่าเราจะเป็นด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับหนึ่งปุ่ม แล้วจะเป็นปุ่ม control นะครับสำหรับเปลี่ยนหมวดสำหรับเอ่อตัดเสียงรบกวน มีรูหูฟัง สามจุดห้า ให้นะครับอ่าเขาจะลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วจะได้ยินไหมอ่าใส่แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย รอบข้างนะครับ นอกจากเสียงตัวเอง เหมาะสำหรับแบบ คนที่แบบอยากมีโลกส่วนตัวสูงๆ หรือว่าอยากฟังเพลงอยากอยู่กับตัวเอง แล้วก็ข้างในนะครับ ตัวด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับคอยวัดเสียงรบกวน ก็ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ถ้าเราแตะสองครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเปิดหมวดสำหรับตัดเสียงรบกวน หรือว่าให้ได้ยินเสียงรอบข้างสำหรับการเชื่อมต่อเจ้าหูฟังกับโทรศัพท์นะครับ ก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชันของ Sony นะครับ ชื่อว่า Sony Headphone นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับหูฟังของ Sony ได้ทุกรุ่นนะครับ อ่า เราจะสอนกันในการเชื่อมต่อนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นตัวเหลืองๆตัวนี้ Sony Headphone นะครับ เมื่อเข้าไปด้านในนะครับ เมื่อหูฟังนะครับ อยู่ใกล้กับโทรศัพท์นะครับ ของ Sony นะครับ มันก็จะขึ้นให้เลย ก็จะเป็นตัวหูฟังรุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าเราต้องเปิดหูฟังก่อนนะครับ เมื่อเปิดแล้วเปิดหูฟังตรงนี้นะครับ เปิดแล้วอ่าโทรศัพท์เราที่เคยเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าเออให้ฉันเชื่อมต่อเลยไหม แต่ว่าถ้าแพ้ครั้งแรกนะครับ เราก็กด connect ได้เลย ตัวนี้นะครับเขาก็ลองเชื่อมต่อแล้วก็ฟังเพลงแล้วนะครับแล้วก็จะมีมันจะมีหมวดสำหรับเออเราสามารถพูดคุยกับเพื่อนได้ ก็จะเป็นเอ่อ speak to chat นะครับ ก็ระหว่างที่เราฟังเพลงอยู่ เราก็สามารถคุยกับเพื่อนได้นะครับ ก็คือทางตัววิดีโอนะครับที่เราดูอยู่หรือว่าเพลงที่เราฟังอยู่นะครับ มันก็จะหยุดให้ auto นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากกลับไปฟังเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่เราเงียบหรือว่าเราจะกดตัว play ต่อไปก็ได้นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับ เอ่อ จะเป็นขั้นตอนนะครับสำหรับโหลดแอปพลิเคชันนะครับ อ่า เปิดออกมา ก็จะมีกล่องใส่หูฟังนะครับที่แถมมาให้ ก็จะมีคู่มือ คู่มือของทางโซนี่ที่มาให้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อการเชื่อมต่อนะครับ การโหลดแอปต่างๆนะครับ การใช้งาน ดูกันต่อนะครับ ว่าในกล่องจะมีอะไรบ้าง อ่า เปิดกล่องออกมานะครับ อ่า ก็เจอตัวหูฟังของเรา อ่า ตัวที่ท็อปเอามารีวิวจะเป็นสีดำนะครับ อ่า แล้วก็อันต่อไปนะครับ จะเป็นสายชาร์จ Type C นะครับหนึ่งเส้น ต่อไปจะเป็นเอ่อสายเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับสำหรับใช้กับโทรศัพท์ อ่า อันสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับเอ่อเป็นตัวแปลงสำหรับบนเครื่องบินนะครับ อ่า ครับสำหรับรีวิวในวันนี้นะครับ ตัวหูฟังโซนี่ตัวนี้ก็คือตัดเสียงรบกวนได้จริง เบสแน่นสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sentel online ดอท คอม สำหรับ e-commerce นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Sentel ที่ LAZADA SHOPEE คนที่อยากติดตามพวกเรานะครับ ก็จะมีแฟนเพจ Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี สำหรับวันนี้ท็อปก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม Sentel จัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ สามสิบ วัน